ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว ก็วันนี้นะท่านผู้ชมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เยี่ยม very good นี่ท่านผู้ชม ก็เป็นกิจกรรมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้กันเลยดีกว่า มันก็คือการพวกนี้เรา ก็คือเป็นการสุ่มชุดนะ แล้วก็สุ่มเจ้าตัวโทเค็นเนาะก็คือเราอยากได้เป็นชุดนี่ เป็นชุดที่เหมือนตอนแรกแรใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนเอามาทำก็120อันก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า760เพชรเนี่ยจะได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็จะเติมเพิ่มอีกสักประมาณ เดี๋ยวขอคิดก่อน น่าจะประมาณอีก150 บาทนะก็น่าจะได้นะเดี๋ยวเรามาลองก่อนรอบแรกเอาแม็กไปเลยปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย โอเค เรามาดูกันนะว่าได้เท่าไหร่ละได้เพิ่งได้22อันนะ เราจะได้ราวๆอีกประมาณ2รอบนะถ้ายังไม่แตกก็ ปึ๊บขอโอ้โห10อันมา2อันเลยท่านผู้ชม อุ้ยเราได้เสื้อมาแล้ว อ๋อไม่ใช่คนละตัวโอเค เราได้เสื้อตัวนี้ถาวรมานะท่านผู้ชม คุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคตอนนี้เรามี50อันแล้วขาดอยู่70อันเลยนะท่านผู้ชมโอเคแล้วเรามากดรอบหนึ่งรอบสุดท้ายปั๊บปั๊บ ปึ๊บโอ้โหอุ้ย คุ้มอยู่นะท่านผู้ชมของแรมาเยอะมากโอเคตกลงแต่เราไม่ได้ต้องการฮะโอเคเดี๋ยว เรามีอยู่70ค่ะอีกประมาณ50อันนะท่านผู้ชมเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เราก็ได้อันนี้ถาวรมาได้ตัวนี้ถาวรด้วย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเราขออนุญาตไปเติมเพิ่ม สัก แป๊บนึงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกัน ท่านผู้ชมก็โอเคเราได้ไปเติมมาอีกแค่ประมาณ300เพชรเนาะเดี๋ยวเรารับเงินสะสมก่อน โอเคได้อีกโอ้เยอะอยู่โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดทีละตา2ตากันนะ เดี๋ยวเรามาที่กล่องใช่ไหม เราขาดอีก12อันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากดทีละกล่อง อู้10เลย โอเคขาดอีกแค่2อันนะเรากดทีละตาไป ได้พอดีเลยท่านผู้ชม ก็ครบแล้วนะเดี๋ยวเรามาแลกตรงนี้เลยแล้วกันนี่ ก็เป็นชุดนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมก็คือเป็นเซต แชมป์อะไรเนี่ย แชมบ้าบอยประมาณนั้นนะโอเคกดแลกไป แล้วขออย่าเพิ่งขอแคปรูปนี้ก่อนนะแคปไว้ก่อนนะขอไว้ทำปกเนาะตกลง สุดยอดไปเลย เดี๋ยวนะ โอเคแคปไว้งี้แล้วกันตกลงปั๊บ คือเราขออนุญาตแคปไว้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าเราเปิดไปเลยละกัน เพราะว่าเราเอาไว้ใช้ทำคลิปนะตกลง แล้วเราไปดูที่แต่งตัวกันนะนี่ก็จะเป็นพวกนี้ เรากดสวมใส่เร็วอุ้ยมีหมวกมีหนวดอยู่ด้วยโอเคเอาหนวดไปเลย นี่ช่างโคตรเท่ก็เดี๋ยวเรามี Lucky Royale เราไปดู Lucky Royale กันแป๊บนึง ก็เหมือนเรามีอยู่อันนี้แล้วก็ตอนแรกเราว่าจะสุ่มนะแต่ว่าเรารู้สึกเสียดายตังค์เราก็เลยไม่เอามี Lucky Royale อยู่3ใบแล้วเราจัดไปแล้วกันอุ้ย ทองยา โทษท่านผู้ชม เฮ้ย งง ขอแคปไปทำคลิปเอ้ยงงท่านผู้ชมก็เห็นว่าใบเดียว โอเค ขอบคุณ GM ท่านผู้ชมมันจะออกก็ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ กดเปิดไปแล้วกัน โอเคโอ้ย วันนี้ได้2เซต3 2เซตกว่าแล้วนะอันนี้เราเก็บไว้นะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยมา เก็บไม่มีอะไรให้หมดแล้ว อันนี้เราก็จะไม่เอานะรู้สึกเปลืองตังค์โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะ เราได้หัวมาใหม่ใช่ไหมที่มันเป็น เราไปดูในนี้ดีกว่า เพราะว่าเรา <laughs> ไม่ใช่เราจะจำไม่ค่อยได้นะเราได้เป็นนี่มานะท่านผู้ชมนี่เป็นปลอกขาแล้วก็เป็นตรงหัวมัน นะ แล้วก็เป็นนี่กางเกงผู้หญิงกระโปรงผู้หญิงนี่ที่มันเป็นแบบอย่างนี้ก็สวยนะแล้วก็เสื้อผู้ชายตัวนี้ก็เท่มากเลยนะ คุ้มนะท่านผู้ชมสำหรับหมดไปประมาณ นั่นแหละ 1,300ไม่น่าเกินนี้ถ้าเกินก็คิดเลขผิด แต่ตีแบบตีเลยนะไม่น่าเกิน 1,500 เพชรก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่ยังฟังนั่งบ่นนะไม่ว่าจะแบบบ่นอะไรก็ยังฟังโอเคก็ต้องขอบคุณมากก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะท่านผู้ชมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้ามีอะไรพูดคุยกันก็คอมเมนต์ได้เลยนะจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะจะพยายามแบบคือเราอ่านทุกคอมเมนต์นะท่านผู้ชมใครคอมเมนต์ว่าเราหรืออะไรเราก็จะปล่อยๆนะแต่ว่าถ้าใครคอมเมนต์ดีเราก็จะพยายามตอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าท่านผู้ชมอยู่ข้างเรานะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชม รักที่สุด